บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานาลายปะละเมสุลา สิทธิพมาจะอินทาจจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงขังขาจัสสะพมชยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยชัยคะคนรัตตนละนิสัยนิไลสายเสนเมนุราชพลนรชี ชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนิมิตตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขชา ชัยชัยวรุณมุขสัตตาชัยชัยจำปาทินะ กะกุละคันถกชัยชัยคัจคนนัตตุลงสุกละผู้ชงสีหพยคทีปา ชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีบุณสุทธินรดีชัยชัย สุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยชัยธรณีสันตินตถาชัยชัยมังคลาลัญญาภคเว ชัยชัยวรุณยักเขชัยชัยลักเสสุรภุชเตชา ชัยชัยพเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพัง ชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโลฮโลหรินเทวาชัยชัยพัมมาสุลโขชัยชัยนาโควิรุณโกวิรุปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจุกุเวโลวิลูโนปิจะอาคีวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตารัตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตา ปัสสะอาทโย อิสโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชยธรรมโมจะสังโฆจัทธัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปัตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุจิตังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเนเตอัตตรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหตสหสัพเพยติภิ สุนันตุพลโยเยเทวะอาสมิงธานีอธิคตาสุขทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตนังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐานะ เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกะเลภวสันตุวสังวสาวลากา โลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาลเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโว ปทันเตติภิกขุภควโตปัจจันโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติ วิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพิอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิวารติวิภัชติอุตตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตา ธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิวารติวิภัชติอุตตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอินทมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนเต บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อติตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังคุปังตังวิทามโนภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะแปล สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังวรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ จุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุพลโยเยเทวะอาสมิงทาเน อธิคตาทีขายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอยาติกาสัพเพสุขิตา โหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉยะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกลนเตถาวิหรามันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาตเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุวิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาทตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกาลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุ สมโควะอัตถยะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตนังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจารคันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังลังคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิตุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมหิสัพพตังปุญญสัมปทังสพเพเทวะ นุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตตายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให้ได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ